สวัสดีครับ วันนี้พี่วิทย์จะมารีวิวแผ่นน้ำหนักของ BLACK BUMPER รุ่น MD ครับ ตัวนี้มีด้วยกัน 5 ขนาดนะครับ แผ่นแรกเลยพี่วิทย์จะแนะนำตัวนี้ครับ แผ่น 5 กิโล นี่แค่จับก็รู้สึกถึงวัสดุพรีเมียมจริงๆครับทุกคน มีความหนาประมาณนี้ครับนะครับ ต่อไปแผ่นที่ 2 แผ่นที่ 2 เราจะเป็น 10 กิโลนะครับ นี่ลองดูความหนาครับ ก็จะหนากว่าแผ่นเมื่อสักครู่สักนิดนึง สีดำด้านดุพี่วิทย์ชอบมากครับ แผ่นที่ 3 หนาขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดน้ำหนัก 15 กิโลกรัม ต่อไปแผ่นที่4นะอันนี้ก็ 20 กิโลครับนะครับ หนาขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ต่อไปแผ่นสุดท้ายครับ 25 กิโลกรัม นะครับ นี่แผ่นนี้พี่ใหญ่ครับหนักสุด ใครใส่ 3 แผ่นแบก squat ได้ก็โอเคครับ แข็งแรงละเห็นไหมใน Fitness โชว์เลย แล้วก็นี่ครับ เป็นวัสดุ rubber หรือว่าทำจากยางนะครับ ตัวนี้ห่อหุ้มมาอย่างดี ตัวนี้แข็งแรงปลอดภัย ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเกรด Fitness เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 45 เซนติเมตรแล้วก็รูตรงกลางเป็นรูโคล่าขนาด 2 นิ้ว ใช้กับแกนโอลิมปิกบาร์แบบนี้นะครับทุกคน สนใจสั่งซื้อส่งข้อความทักแอดมินเพจได้เลยครับ